สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่รายการ Enterprise Review by QuickServ นะครับโดยพบกับผมนะครับพงษ์พัฒน์โชคอนันต์พรนะครับProduct Manager นะฮะจากทางบริษัท QuickServ Provider นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันนะครับสำหรับสินค้า Enterprise นะครับในส่วนของตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์ นะครับอันนี้เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์จากทาง IBM นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นแบบ rack ขนาด 1U นะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกว่านะครับ System X นะครับ3550 M4 นะครับก็คือเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ใน โมเดลใหม่ล่าสุดนะครับของทาง IBM นะครับใช้ processor ที่เป็นIntel นะครับ Xeon นะครับ E5 นะครับตัวที่เป็น 2006 ซีรีส์นะครับก็จะ เน้นในส่วนของเรื่อง performance นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันดีกว่านะครับว่าด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากตัวหู rack ก่อนเลยละกันนะครับจริงๆแล้ว อันนี้เป็นเทคนิคการยึด rack นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าตัว IBM เนี่ยเวลาโดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราติดตั้ง rack แล้วเนี่ยเราต้องขันน็อต นะครับเพื่อยึด นะครับให้ตัว rack server เนี่ยติดกับตัวรางหรือว่าตัวหูที่ยึดของตู้นะครับแต่ว่า IBM เนี่ยทำให้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่เขาจะมีสลัก นะครับเราสามารถกดสลัก นะครับแล้วก็สไลด์เครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยไปให้สุดนะครับแล้วปล่อยสลักนะครับเขาจะมีเดือยนะครับที่จะล็อกกับตัวรางไว้นะครับทำให้เครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยไม่ไหลหลุดออกมานะครับ ไล่มาเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มที่พอเรากดปุ๊บนะครับ มันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับเราสามารถดึงออกมาได้นะครับตัวนี้ก็คือนะฮะตัว Light Path นะครับ Diagnostics นะครับตัว Diag ตัวนี้นะครับมีเอาไว้นะครับให้เรา สามารถดูนะครับสถานะ การทำงานนะครับหรือว่า เขาจะ alert นะครับ warning นะครับค่าต่างๆออกมาอย่างเช่น hard disk จะเสียนะครับหรือว่า Memory มีปัญหานะครับไฟเขาจะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์ นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเราได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็คือสะดวกนะครับสามารถที่จะดึงออกมาแล้วก็สไลด์กลับเข้าไปได้ นะครับโอเคนะครับด้านข้างตรงนี้นิดนึงนะฮะอันนี้คือปุ่ม power นะครับปุ่ม power เลยนะฮะเหนือปุ่ม power นะครับก็จะมีสล็อต USB นะครับมีช่อง USB นะครับ2ช่อง นะครับ มีตัวพอร์ต VGA ด้านหน้าด้วย นะครับอันนี้มีรุ่นบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็น System X นะครับ 3550 M4 นะครับ ในส่วนของ Hard Disk นะครับ ตัว IBM นะครับตัว 3550 M4 ตัวนี้เนี่ยมี Hard Disk ให้เราเลือกเนี่ยใช้ 2 ขนาดก็คือขนาด 2.5 นิ้วและ 3.5 นิ้วนะครับ สำหรับโมเดลที่เรารีวิวกันตอนนี้นะครับเป็นโมเดล 2.5 นิ้วนะฮะจริงๆเราจะเห็นว่ามันมีสล็อตมาแค่ 4 ช่องนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ expand นะครับขยายนะฮะใส่ได้แต่ทั้งหมด 8 ช่อง นะครับคราวนี้การที่เราจะขยายมาให้ได้ครบ 8 ช่องตรงนี้นะครับเราต้องมี option ที่เป็นตัว backplane เพิ่มเติมมาด้วย นะครับแต่ว่าถ้าเรานะฮะ ใช้เป็นฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 นิ้ว นะครับเราจะใส่ได้ทั้งหมด 3 ลูกนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนะฮะทางลูกค้าเองต้องเลือกใช้ว่าจะใช้ 2.5 นิ้วหรือว่า 3.5 นิ้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นโดยรวมนะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะในส่วนของตัว ฮาร์ดดิสก์ณปัจจุบันนะครับ ถ้าต้องการในเรื่องของความจุเนี่ยอาจจะแนะนำที่เป็นฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 นิ้วนะครับเพราะว่าฮาร์ดดิสก์ 3.5 นิ้วตัวละ3 เทราไบต์นะครับปัจจุบันมีจำหน่ายแล้วนะฮะใส่ 3 ลูกก็จะได้พื้นที่ นะครับถึง9 เทราไบต์นะครับซึ่งก็ มากกว่าฮาร์ดดิสก์ที่เป็นขนาด 2.5 นิ้วนะครับเพราะว่า 2.5 นิ้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ย มีแค่ตัวละ1 เทราไบต์นะครับ9ลูกโทษทีนะฮะ8ลูกเนี่ยก็จะได้แค่8 เทราไบต์เท่านั้น นะครับแล้วก็ฮาร์ดดิสก์เองนะครับ support นะฮะทั้ง SATA นะครับ SAS แล้วก็ Solid State นะครับอันนี้อาจจะต้องลองคุยกับทางฝ่ายขายดูนะครับว่าโมเดลตัวไหนเนี่ย support ฮาร์ดดิสก์ประเภทอะไรบ้างนะครับ โอเคด้านหน้าหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ สำหรับด้านหลังนะครับ power supply นะครับเห็นได้เลยนะครับว่ามี 2 สล็อตนะครับแต่ว่าโดย default เนี่ยเขาติดตั้งมาตัวเดียวนะฮะ power supply ตัวนี้นะครับเป็น power supply ขนาด 550 วัตต์ นะครับเราสามารถติดตั้งเพิ่มได้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น redundant กันนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีโมเดลนะครับที่ power supply สูงขึ้นนะครับก็คือเป็นโมเดลที่ power supply ที่เป็น 750 วัตต์นะครับอันนี้ก็เป็น option นะครับที่ทางลูกค้าเนี่ยก็สามารถให้ทางเซลล์เนี่ย config มาให้ใหม่ได้นะครับ ขยับจาก power supply มานะครับเราจะเจอกับพอร์ต VGA นะครับอันนี้ก็เป็นพอร์ต VGA ที่เอาไว้ต่อมอนิเตอร์ปกตินะครับ ด้านข้างพอร์ตตรงนี้ ถ้าไม่ได้สังเกตเนี่ยก็อาจจะมองว่าไม่มีอะไรนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย เป็นช่องที่เป็น option นะครับที่เรา อาจจะติดตั้งนะครับพวก Network Interface แบบใหม่นะครับที่มีความเร็วที่เป็นแบบ 10 gig นะครับ 10 gig มาแล้วนะครับบน IBM นะครับอันนี้ลองสอบถามจากทางฝ่ายขายดูได้ นะครับเหนือนะฮะเหนือในส่วนของช่อง โมดูลที่เป็น option ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของช่องที่เราเอาไว้ใส่ตัวพวก extension card นะครับก็จะเป็นแบบ full height นะครับมีมาให้ 1 ช่องฝั่งนี้ แล้วก็ที่เป็นแบบ half height อีก 1 ช่อง นะครับโอเคนะฮะในส่วนของตัวพอร์ต Network Interface นะครับพอร์ต LAN นะครับพอร์ต LAN เป็นแบบ Gigabit นะครับมีให้มาทั้งหมด 4 พอร์ต นะครับส่วนด้านซ้ายสุดตรงนี้นะครับที่หน้าตาเหมือนพอร์ต LAN จริงๆ แล้วเป็นพอร์ต Management นะครับ พอร์ต Management ตัวนี้ทาง IBM เขาเรียกว่า IMM นะครับปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน2 แล้วนะฮะเราจะเรียกว่า IMM2 นะครับ แล้วก็ยังมีนะฮะตัว USB port นะครับ USB port ที่เราใช้นะฮะได้อีก 4 พอร์ต นะครับโอเคทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของ interface ด้านหลังทั้งหมด นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะฮะว่า มีสล็อตอะไรให้เราได้ใช้งานบ้างนะครับ ก่อนที่จะดูข้างในเราต้องเปิดฝาเคสก่อนนะครับวิธีการเปิดนะครับง่ายมากนะฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้จะมีเหมือนเป็นสลัก นะครับสีฟ้าๆตรงนี้นะครับให้เราเอานิ้วกดลงไป นะฮะกดสลักสีฟ้าลงไปนะครับแล้วงัดขึ้นมานะฮะประมาณ 90 องศาตรงนี้นะครับตัวฝาเคสจะเลื่อนถอยมาประมาณเซนหนึ่งแค่นี้นะฮะเราก็สามารถที่จะดึง นะครับฝาเคสขึ้นมาได้แล้ว โอเคเดี๋ยวผมเปิดฝาเคสเลยครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ครับ ด้านในเคสตรงนี้นะครับด้านหน้านะฮะก็คือจะเป็นในส่วนของตัว backplane นะครับ backplane เนี่ย ก็จะทำหน้าที่นะครับในการเชื่อมต่อกับฮาร์ดดิสก์นะครับที่สไลด์เข้ามานะครับสังเกตดูนะครับว่าเรามี backplane แค่ชิ้นเดียวนะครับชิ้นนี้เนี่ยรองรับฮาร์ดดิสก์ขนาด 2.5 นิ้วแค่ 4 ลูกนะครับเมื่อไหร่นะครับที่เราต้องการอัปเกรดฮาร์ดดิสก์เป็น 8 ลูกนะครับเราต้องซื้อตัว option ที่เป็นตัว midplane เนี่ยมาติดตั้งเพิ่มตรงนี้ด้วย นะครับอันนี้เรียนไว้เป็นข้อมูลนะครับด้านนี้นะครับสามารถใส่ตัว optical drive นะครับ DVD-ROM ได้ตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อฮาร์ดดิสก์แล้วก็ optical drive ด้านหน้านะครับ ส่วนสีส้มๆตรงนี้นะครับเป็นตัวพัดลมนะครับพัดลมระบายอากาศนะครับเขาจะจับคู่กันนะครับช่วยกันทำงานนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าตัวใดตัวหนึ่งเสียเนี่ย ลมมันจะไม่ flow นะครับเขาช่วยกันอยู่นะฮะคราวนี้เดี๋ยวผมจะถอดตัว air duct นะครับตัว air duct ตรงนี้ออกนะครับก่อนที่จะถอดออกนะครับผมอยากให้ดูตัว label ที่เขาโน้ตไว้ด้านบนนะครับCPU 1 ต้องติดตั้งฝั่งนี้นะครับแล้วก็จะมี Memory นะฮะ อยู่แค่ช่วงตรงนี้เท่านั้นนะครับส่วนถ้าเราต้องการใช้ slot Memory ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราต้องติดตั้ง CPU ตัวที่ 2 ก่อน นะครับอย่าลืมนะครับเราไม่สามารถที่จะมา access นะครับหรือว่าใช้งาน slot Memory เนี่ย ฝั่ง CPU ตัวที่ 2 ได้นะครับถ้าเราไม่ใส่ CPU ตัวที่ 2 เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมดึง Air Duct ขึ้นมาเลยนะครับ นะครับในส่วนของ CPU นะครับ เครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับติดตั้ง CPU ที่เป็นแบบ E5 นะครับในซีรีส์ 2600 นะครับ2600นะฮะ 26XX นะครับก็มี performance นะครับเน้นเรื่อง performance นะครับแล้วก็นะครับแต่ละ memory โทษทีนะครับแต่ละ CPU นะครับจะใส่ตัว memory ได้ 12 ช่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย maximum นะครับ maximum ของ CPU ทั้งหมดในเคสนี้นะครับจะอยู่ที่ 24 ตัว นะครับรวมไปถึงนะครับเมนบอร์ดตัวนี้นะครับรองรับประเภทของ Memory เนี่ยได้ 3 ประเภทนะครับเริ่มจากเลยนะครับถ้าเราใส่ Memory แบบ UDIMM นะครับเราจะได้ความจุ Memory สูงสุดเนี่ย ที่ 64 กิก นะครับแต่ว่าถ้าเราใส่ Memory นะฮะที่เป็นแบบ RDIMM นะครับความจุสูงสุดจะอยู่ที่ 384 กิก นะครับแล้วก็ นะครับ Memory ประเภทที่มีความจุสูงๆเลยนะครับตัว LRDIMM นะครับถ้าเราใส่ Memory ที่เป็นแบบ LRDIMM ทั้งหมดนะครับจะมีความจุของ Memory นะครับรวมสูงถึงนะฮะ768 กิก นะครับค่อนข้างเยอะมากนะครับ สังเกตตรงกลางนิดนึงนะครับตรงนี้ นะฮะสล็อตตรงนี้นะครับสล็อตตรงนี้ไม่ใช่สล็อตที่ใส่ Memory นะครับเขาเขียนว่ามันจะทำงานเนี่ย ก็ต่อเมื่อเราได้ติดตั้งการ์ดตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อที่จะทำงานร่วมกับตัว CPU ตัวที่2นะครับลูกค้าไม่สามารถที่จะไปซื้อ CPU Xeon จากภายนอกเนี่ยมาติดตั้งเพิ่มได้นะครับเราต้องติดตั้งการ์ดตัวนี้เพิ่มไปด้วย นะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็น ในส่วนของ CPU แล้วก็ Memory นะครับครับขยับมานะครับจากช่วงของ CPU กับ Memory ตรงนี้นะครับเราจะพบกับตัวนะครับการ์ด RAID การ์ด RAID ตรงนี้นะครับ ต้องเรียนไว้ก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับตัว Hard Disk Controller เนี่ยเขาจะมีความสามารถในการทำ RAID 0 RAID 1 RAID 10 เท่านั้นนะครับถ้าเราต้องการที่จะ ใช้ RAID level นะครับที่สูงขึ้นอย่างเช่น RAID 5นะครับ RAID 6 RAID 50 RAID 60นะครับเราต้องอัปเกรดนะครับพวก Cache Memory เพิ่มขึ้นมานะครับ default ได้ 0 1 10 นะครับถ้าต้องการมากกว่านี้ต้องอัปเกรดตัว Cache Memory นะครับ สำหรับ ถัดจากตัว controller นะครับด้านล่างสุดของเคสตรงนี้นะครับจะเป็น ช่องนะครับที่เอาไว้ติดตั้งการ์ดเพิ่มเติมนะครับก็จะมีตัว riser นะครับแปลงจากสล็อตที่เป็นแนวตั้งเนี่ยให้มาเป็นแนวนอนนะครับจะมีทั้ง2ฝั่งเลยนะฮะใส่ได้2ตัวนะครับ คราวนี้นะครับตัวสล็อตที่แปลงขึ้นมาเนี่ย interface นะครับเป็นแบบ PCI Express นะครับทั้ง2ด้านเลยนะฮะแล้วก็เป็น PCI Express นะครับที่ interface เป็นแบบ X16 นะครับเพียงแต่ว่านะครับด้านตรงนี้นะฮะจะเป็นการ์ดที่เป็นแบบ full height นะครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นการ์ดที่เป็นแบบ half height นะครับไม่สามารถใส่การ์ดที่เป็น full height ได้ทั้ง2ด้าน นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ extension card ที่เราสามารถใส่เพิ่มได้นะครับ ส่วนมุมด้านนี้นะครับก็จะเป็น สล็อตนะครับที่ให้เราใส่ตัว power supply นะครับ power supply เราเป็นแบบ redundant เห็นไหมครับว่าถอดออกได้นะฮะแล้วเราก็ยังสามารถใส่ได้อีกตัวหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะฮะตัวที่เรารีวิวกันอยู่นี้เนี่ย power เนี่ยเขามีมาแค่ตัวเดียวนะครับเราต้องถอดตัว dummy นะฮะตัวแบงค์ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ซื้อ power supply ตัวหนึ่งนะครับเข้ามาใส่นะฮะเพื่อให้ power supply ทั้ง2ตัวเนี่ยช่วยกันทำงาน นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น โดยรวมนะครับของพอร์ตแล้วก็ interface ต่างๆนะครับที่มีอยู่บนนะครับ IBM System X นะครับ 3500 M4 ตัวนี้ ครับสำหรับในส่วนของตัว body นะครับโอเคละเขามีความสูงเนี่ย1นิ้วแน่นอนนะครับแล้วก็ ตัว ความกว้างเนี่ยก็สามารถติดตั้งนะครับใน rack มาตรฐาน 19 นิ้วทั่วไปได้นะครับมีรางสไลด์มาให้นะครับคราวนี้ในส่วนที่สำคัญคือในส่วนของตัวความลึกนะครับความลึกนะครับของตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 73.4 เซนติเมตรนะครับอันนี้มาจากทาง Data Sheet เลยนะครับของทาง IBM นะครับ ก็เราก็สามารถ install นะครับในตู้ rack ที่เป็นพวกตู้ rack 1 เมตรนะครับหรือ 100 เซนได้นะครับไม่ติดนะครับไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้นะครับผมคงแนะนำให้กับ ลูกค้าเองที่ต้องการนำมาใช้เกี่ยวกับพวกงานที่เป็นพวกอาจจะเป็นพวกเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นเรื่องของพวก Database นะครับหรือว่าพวกอีเมลเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าเขาก็มีประสิทธิภาพพอสมควรเลยนะครับใช้ CPU ที่เป็นในตระกูล E5 นะครับแล้วก็เป็น CPU ในซีรีส์ที่เป็น 2006ด้วย 26XX Series นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง performance เนี่ยค่อนข้างใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับรวมไปถึง Memory เองเนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้ถึง 700 กว่ากิกเลยนะครับ ในส่วนของการให้คะแนนนะครับผมให้คะแนนสำหรับประสิทธิภาพอยู่ที่ 85 คะแนนนะครับในส่วนของความน่าเชื่อถือนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะมีตัว Hard Disk Controller มาให้นะครับสามารถทำ RAID นะครับ protect เรื่อง Data นะครับ มีในส่วนของตัว power supply ที่เป็น redundant นะครับ รวมไปถึง Memory เองเนี่ยก็มีฟังก์ชันนะครับที่ เป็นฟังก์ชันที่ช่วยนะครับในส่วนของการ protect memory เสียนะครับหรือว่าการทำพวก error checking ต่างๆนะครับทำให้ปัญหาการ downtime เนี่ยลดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับ ผมก็ให้อยู่ที่ 85 คะแนนนะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับตัวนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยราคาค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าเป็น product ใหม่เทคโนโลยีใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับแถมยังมี option นะฮะที่เราอัปเกรดตัวพวก Network Interface ที่เป็นแบบ 10 gig อีกนะฮะ โดยปกติแล้วนะครับสินค้าตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ยยังไงก็ราคาจะสูงอยู่สักระยะหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยราคาความคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยผมอาจจะประเมินอยู่ที่สัก 75 คะแนนนะครับแต่ว่าถ้าผ่านไปสัก 3-4 เดือนนะครับบางทีคะแนนตรงนี้อาจจะเพิ่มขึ้นได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับโดยสรุปของตัว IBM System X นะครับ3550 M4 นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสนใจสอบถามเพิ่มเติมกับสเปคหรือว่าราคาของสินค้าตัวนี้นะครับสามารถสอบถามไปยังฝ่ายขายของทางบริษัทได้นะครับที่เบอร์นะครับ 02 ครับ 496 1098ถึง9นะครับต่อ 108ถึง13นะครับหรือว่านะครับถ้าทางลูกค้าเองเนี่ยต้องการที่จะรับชมนะครับข้อมูลสำหรับสินค้า Enterprise นะฮะในกลุ่มอื่นๆ หรือว่า product ที่ใกล้เคียงกันนะครับเพื่อเป็นการเปรียบเทียบในการตัดสินใจที่จะซื้อนะครับท่านสามารถนะครับรับชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ www.quickserv.co.th นะครับแล้วพบกันนะครับในการรีวิวสินค้าตัวอื่นๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ